สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนล
ทำกองบัญชาการก่อนทุกท่าน แล้วก็ยึดไว้กับเสาอีกทีนึง เพื่อไม่ให้มันล้ม
อะไรสูงต่ำ
นี่ เป็นไง
สูงต่ำเนี่ยน่ะ อันทางนู้นสูง
เอ้า มันช่างมัน แค่นั่งเฉยๆ ที่จะเอาอะไร
มันตีลังกาเด้อ เจ้าเห็นว่าก็ได้ พ่อใหญ่อันนี้
ต้องตัดออกซะหน่อย มันจะกลายเป็นม้านั่งอย่างดีเลย เวลาทำงานมาเหนื่อยๆ ก็นั่ง แต่ไม่ต้องใช้โต๊ะใช้เก้าอี้
ได้ไม้มาจากไหนน่ะ
เอามาจากบ้าน
เราว่ามีเปอร์เซ็นต์ตีลังกาเราว่าน่ะ ดากดำออกนะ
จบ เดี๋ยวเอาไม้มาด้ามไว้กับเสาบ้าน เดี๋ยวตัดไม้ก่อน
ทำแบบนั้นเหรอ แน่ใจเหรอตาไม่ล้มน่ะ
โอ้ แน่นแล้วนี่ ตอกอีกข้างหนึ่งก็ได้มั้ง
ไม่รู้ละ
ตอกดีวะ
แล้วแต่เถอะ เจ้าไม่กลัวตีลังกาก็แล้วแต่เจ้า เฮ้ย ระวังตดใส่เรา ลุกระวังนะนะ หัวฟาดนะนะ
เรียบร้อย
ตาทำไมไม่ข้างล่างนะ ตอกใส่นั่นต่อ
แค่นี้มันก็ไม่ขยับไปไหนแล้ว
ได้ไปทำอะไรเด้าๆ อย่างนั้นนะ
โอเค จบ ไปนั่งยามเหนื่อย โอ้ นี่มันเตี้ยไปเนาะ
ไม่รู้แหละ
หาหินหาอะไรมาใส่
ก็ตัดไอ้นี่เกินเลย
นี่ไง โอเคแล้ว
แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์หักอ่ะ
หักก็หัก
โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สั่นมานั่ง